เดี๋ยวเราไปเอามีดกับเสียมมาเนาะเดี๋ยวหาหน่อไม้ต่อพี่น้อง
คันเด้
เพิ่นได้ปลาละอ้นพี่น้อง ได้ปลานิ่นตัวง่ายหนึ่ง พี่น้อง ได้ปลานิ่นตัวง่ายซาลี่เพิ่นยังไปเอาทงยางนี่สิพากันหาหน่อไม้แน่ก็ เอาปลาเนี่ยไปเฮ็ดกินมื้อนี้พี่น้องรอติดตามแต่ละ ช่องแต่ละคลิปเด้อจ้าว่าสิเฮ็ดหยังกินแน่ เดี๋ยวรอซาลี่มาก่อน สบายดีพี่น้องมาสักครู่สุคนมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้น้ำ อ้นเด้อจ้ากับซาวลี่แล้วก็มีอ้าย ฮันแชนแนล บ่าวฮันพี่น้องปิ้งปลานี่ก็ได้ พวกสายซาวลี่กินได้ <laughs> ปิ้งปลาเอาในน้องพี่น้องมามา
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
มื้อนี้มากินข้าวแกงหน่อไม้แล้วแล้ว
สบายดีพี่น้องมาเดินกินข้าวมื้อนี้กับมันลิ่งอยู่เพื่อนไอ้ฮั่นเนาะ
ลงมือเลยนะนี่
ลงมือเลย ปิ้งปลาแกงหน่อไม้ มีมือปริศนา <laughs> เพิ่นอายพี่น้องเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง
ครับ ครับครับ
มาได้พี่น้อง
เอาตัวยังไง
อ้นก็อยากมาผักซ่องเนาะซ่องอ้าย ฮันเบาฮันแชแนลพี่น้องผักซ่องคนนี้เด้อ
อืม เลยฝากช่องในช่องบาวฮัน
เพราะว่า
Channel
เพิ่นก็มีซ่องเป็นของตัวเอง
พิมพ์ภาษาลาวเออภาษาไทย
ภาษาไทยบ่
บาวฮัน บาวฮัน และภาษาอังกฤษ Channel
ภาษาอังกฤษแชแนล ผักเนื้อผักตัวเพิ่นก็ เฮ็ดมาได้จะฮอดปีแล้วบ่
หลายปี
เฮ็ดมาได้หลายปีแล้วคนติดตามเพิ่นหากับพันกว่าพี่น้อง
แบบเข้ามากับบริเหตุบริเหตุตลอด
ซ่องของเพิ่นก็คือบ่าวหั่นแหละเป็นคนตั้งให้เพิ่นก็ตกใจพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแต่ว่า ยังบ่ได้ไวปานนี้ปัดลี่ผัดเฮ็ดด้ามทิพย์ผัดคนติดตามเป็นพันพี่น้อง เพิ่นก็เอาเพิ่นก็เอาอ้ายก็เฮ็ดมายังบ่ได้สำลีเลยลี่ไวขนาดว่า
ซอรี่ฮอตซอรี่
สาวฮอต เพิ่นตกใจแต่เพิ่นก็ภูมิใจเพิ่นว่า เพิ่นสร้างมาได้ขนาดนี้เพิ่นภูมิใจ ผักซ่อง
ร้อยครับ
ผักซ่องนะแม่สาวลี่สวรรณเขต ตามกันแหละ
อืม
ที่มีพี่น้องมาได้นี่ ที่มีคนมาได้นี่ กินข้าวซับมาตามกัน
ไม่เลย แกงหน่อไม้มันฮ้อน ปลามันฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อนๆ
ปลากะ น้องล้างบ้าน
อืม
หน่อไม้กะ ล้างบ้านสวนล้างบ้านพี่น้อง
ล้างบ้าง
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติดินเป็นกว้างขวางเป็นปลูกเป็นปลูกของฟางหลาย
ใช่บ่มือปริศนาเลย
อย่างเห็น
แซ่บสุดยอดเลย
ตามสบายก็กินตามสบาย ห่อนห่อนขนาด ห่อนเยอะหรอ แบบไปเลย
แซ่บ ไม่ได้มีน้องมุดกูสักคนเด้อจ้า
เกิดขมุกขมุมในเพิ่นเลย เป็นคน เฮียนาง
เอาไหน
เอฟ ซี ก็ถามอยู่เมื่อใดเสียน ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งวิจลินกัน เอฟ ซี อยากเห็น
วิดีโอสั่นบ่
นั่น
คิดถึงสั่น
คือโอจังก็เป็นจัง
อืม
หมากวน หมากวนครับ
อยู่ในสัตว์หลายอยู่นี่
แม่ทั้งไก่
ทั้งหมาทั้งไก่
หลายขนาด
จะได้กับผมมีของมันหักกลับเนาะ
มากวน แม่ ไปตลาดกับบ่มีผักกับบ่มีผักหยังกับบ่มีผักหินกับบ่มี
แกงหน่อไม้แซ่บหลาย น้องโอนให้ได้กิน
มันจะน่าห่อนๆเด้อ พี่น้องเลย
ปลากระห้อน
มันเป็นเกิดเสือบ่ฮ้อนบ่
ฮะ
บ่แก้เสื้อกับบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อน ฮ้อนอยู่ เพราะว่าถ้าแก้ออกนี่มันสิปะทะกันนะ
อืม
สีแรงกัน มื้อหน้ากินต้มไก่ไก่ลายเลยเนี่ยไก่ตีบอกนะฮะ
ไก่ไก่ตีก็มีไก่ตีก็มี
เหมือนเมื่อ
เงียบขนาด สบายอย่าคิดอืม
อืม
ที่พุ่นเรื่องห้องมันบึ้นน่าจากเสียงรถเสียงราง
อืมเสียงรถกับบ่ตักเสียงเพลงนำ
โบราณเขาถืออะไร ไว้ที่
เออกับฟังพี่
บอก มันคือสิ
น้ำใหม่จืดไว้เนาะ
ถูกป่ะ
มาบ่
ทำไมบ้องหวานบัดดวทำไม
จังหวะ
บ่ฮู้ดอกกัน
รถกู
มันหน่วยใหญ่แห่งว่ามันยังหน่วยน้อย
ลี่ห่อนแห้งเลย
อืม
มีความหอนความความเมา ห่อน น้ำมันกับน้ำมันสดน้ำมันก็เลยนั่นนะ
อืม
น้ำมันเก็บไป
จืดไว้ คือมันอยากว่ะ
เอิญ เอฟ ซี กินข้าวไหมลี่ เอิญพี่น้องกินข้าวนะแม่
มาเด้อพี่น้อง
เอฟ ซี มาซอรี่ผมมักว่า
กินเบิดเลยได้ ลูกโดด
เฮ็ด ลงมากิน
ลูกเบิ่งเวลาพี่น้อง เสียงไก่แล้วสารคน
มีแต่ไก่
ไม่มาแล้วของ มาละ
ยังอยู่นอนอยู่ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
อ่อนลาย ก็เหือซอรี่พี่น้องพวก อาบน้ำ แป้งบ่มีแล้วตอนมา หน้าโคกขาวแล้วตอนมามาเบิ่งสภาพตอนนี้พี่น้อง
เบิด
ซีดแล้ว
เบิดสภาพอ่ะ
หมดสภาพ
น้ำงามของเบิด
แม่ เดี๋ยวคลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซนะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ซอนเกตด้วยนะจ้า
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวฮันหน่อยเด้อบ่าวฮัน Channel
ฝากมาจ้าสบายดีบ๊าย
ใจ
บ๊ายบาย
บาย